มาถึงช่วงดาราพารวยนะครับและก็แขกรับเชิญนะครับวันนี้ที่จะมาชี้ช่องทางนะครับในการทำมาหารวยนะครับเธอบอกว่าแค่เพื่อนเนี่ยชวนเล่นๆเท่านั้นเองนะครับเธอก็ลองทำดูลองไปลองมาก็อยากจะเอาชนะนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็กลายเป็นธุรกิจเล็กๆนะครับที่เธอรักมากที่สุดในชีวิตนะครับแถมยังเป็นกำไรชีวิตให้กับเธอด้วยนะครับเธอผู้นี้นะครับมีหัวใจที่อ่อนนุ่มเหมือนกับไหมพรมนะครับเวทีสะบัดช่อขอต้อนรับน้องแหม่มวิชุดาพินดั้มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้สวย
สวย
สวยมากสวยมากสวยมาก
ขอบคุณค่ะ นี่แบบนี่อายุเยอะแล้วนะโตไปเยอะแล้วอาจจะแบบว่าเหี่ยวเหี่ยวอะไรไปบ้างแต่ยังสวยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ ไม่ผ้าคลุมเนี่ยครับสวยมาก สวยไหมเหมยทุกชิ้นสวยดูสวยงดงาม
อารมณ์เสียเลย
เดี๋ยวมีเคลียร์
ซื้อเข้ามาแล้วปรับปะอะไรอย่างงี้เปล่า
สงสัยต้องคุยกันยาวเนี่ยรู้ได้ไง
คุยกันยาว
คุยถ้าคุยยาวงั้นเชิญนั่งแล้วกัน
เชิญนั่งเชิญ
ค่ะเชิญขอบคุณค่
เชิญนั่งเชิญนั่ง
ครับเชิญ
ะ
ครับเชิญนั่งครับ
ครับ
ค่ะ
นี่เห็นกองอยู่เยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นไหมพรมนะครับที่ผ่านมือของน้องแหม่มมาแล้วทั้งนั้น
ค่ะ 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 ผ่าน
เรา
ทำ
มาแล้ว
มาดูกันนิดนึงว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง
เอง ยืนยันว่าทำเอง
ทำเองส
โอ้ย
อัน
ิ
ผืนใหญ่ๆนี้ด้วยเหรอ
นี้
ค่ะผืนใหญ่นี้บางชิ้นก็แบบว่าถักเป็นชิ้นแรกชิ้นที่สองก็จะดูแบบว่าแปลกๆหน่อย
โอ้ อันนั้น
เป็นเสื้อ
ถักไหมพรมนี่ถักผ้าคีริ้วด้วยเหรอครับ
น้อง
บ้าคุณพากิริ้วที่ไหน
พูดมันเล่นไปนะ
เอ้า คุณดูออกไหมแล้วมันอะไรเนี่ย ทำไงวะ
เหมื
พี่โอ
นี่เหรอ
อน
ทักซิโดน้องหมา
ฮะ
ทักซิโด
ทักซิโดน้องหมา
นี่ นี่
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่เหรอ
นี่คุณดูของผมคุณเดาไหมคุณเดาว่าคืออะไร
ถุงเท้า
ถุงเท้าผมก็นึกว่าผ้าพันไอ้ผ้าแบบว่าคล้องคออะไรเงี้ย
และอันนี้ทำได้สองอย่างคล้องคอก็ได้
แต่ทำไมมันมีรูแบบนี้อ่ะ
รูกว้างมันขาดป่ะอันกว้างๆ
มันขาดนะ คืออะไรครับ
ก็ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนังเกาหลีมาใหม่ๆเห็นไหมนางเอกหนังเกาหลีเขาจะแบบว่าใส่แบบคล้องเงี้ย ของข้างหลังอะ ที่เป็นแบบเหมือนแบบว่า
แล้วมันอุ่นตรงไหนครับ
พี่โอใส่อะพี่โอ
เขาปิดไม่ให้โป๊อย่างเงี้ยครับ
คล้องแขน เขาปิดไม่ให้โผล
แล้วก็
่ ข้างหลังอ้อมอ้อมมาข้างหลังอ้อมหลัง
อ๋อ แบบสมมติว่าคุณใส่กล้องข้างหลัง
นี่ไง
อย่างนั้นอะ
แล้วก็สวมเข้าไป
ล่า
แล้วมันจะปิดอะไรครับ
มันจะปิดไหล่
จะติดไหล
ตรงนี้อันนี้กิ๊บเก๋นี่น่ารักดีมีลวดอะไรนี่ด้วย อะไรครับอ๋อเข้าใจ
เป็น
ผ้าเช็ด
แล้วเข้าใจ
คล้อง
มือ
แล้วเข้าใจแล้วนี่
คอ
เอา กินข้าวกินข้าว ดินเนอร์
ใช่
ถูกไหมถูกไหมั
น่าร กใช่ใช่เห็นไหมคะ
ถู กเขาบอกนะฮะ
อ๋อ เป็นเสื้อเหรอ
เซ็กซี่ค่ะเห็นไหมล่ะ
อันนี้ผมชอบอย่างว่ามันปลดง่ายดี
กะแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ออกมาหมดมีอีกเยอะค่ะ
อุ้ยอันนี้ตัวนี้สวย
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ไฮโซนะ
จะอุ่น
เหมาะกับการใส่ไปญี่ปุ่น
อุ่นหน้านั้นอุ่น
อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะอันนี้จะอุ่น
อะไรอย่างนี้
อืม
มากๆ
ชิ้นไหนได้ภูมิใจที่สุดเนี่ย
ภูมิใจส่วนใหญ่จะให้คนอื่นไปหมดเลย
เอ้าให้กับละ
อ้าว
ชิ้นไหนชอบนี่จะให้
ทำไมไม่เก็บไว้อะครับ
เหรอ
คือเรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็ทำอีกได้อะค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเราเวลาเราให้ใครไปเนี่ยก็คือคนที่เรารู้สึกดีเรารู้สึกรักเราก็อยากจะให้เขาเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรู้สึกดีกับพี่ไหม
รู้สึกดี
ถักนี่พี่ให้ผืนดิ
อะไรครับ
ผ้าคลุมรถ
กะแล้ว
คุณ
พี่โอ
มันไม่คุณแม่ทำแบบผ้าคลุมบ้านไปเลยแหละโอ้โห
ใครเขามีกันผ้าคลุมบ้านแต่ผ้าคลุมรถเนี่ยมันม
แล้วผ้าคลุมรถมันต้องกันฝนกันแดดคุณเอาไหมพรมมา
ี กันฝุ่นผมกันฝุ่น
โอ้โหผมว่าเรื่องของธุรกิจดีกว่าธุรกิจไหมพรมนะครับตอนนี้คุณแหม่มทำธุรกิจเกี่ยวกับไหมพรมและทำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับไหมพรมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่แหม่มทำนะคะเริ่มต้นเลยก็คือทำเป็นหนังสือ
ครับ
คือจริงๆแล้วมันเกิดจากการทำเป็น pattern นะคะคือเราถักตัวไหนเนี่ยเราก็เขียนอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นแบบขั้นตอนโดยละเอียดอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พอรวบรวมเสร็จแล้วก็ทำออกมาเป็นเล่ม
อ๋อมาดู
เป็นหนังสือใช่อันนี้คือ
ชื่อหนังสือยานวิเศษ
ยานวิเศษอันนี้เล่มแรกคือคำว่ายานเนี่ยแปลว่าไหมพรม
อ๋อ
YARN ค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้ดีดี
ว่ายานวิเศษ
นี่ไปทีละ step เลย
เอา
ใช่ค่ะ
หนังสือชื่อยานวิเศษใครสนใจก็ลองไปดูแล้วยังมีอีกธุรกิจหนึ่ง
หนังสือยานวิเศษไม่มีแล้ว อันนี้ไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้ว
ไม่มีเก็บหมดแล้ว
เอาแล้วเล่มใหม่อ่ะ
เล่มใหม่มี <laughs> เล่มนี้เก็บกลับบ้านเก็บไว้เป็นสมบัติแล้ว
อ๋อ แต่เล่มใหม่มี
อ๋อ
ไม่ขายเล่มใหม่นี้เพิ่งออก
อ่ะ เล่มใหม่ชื่อหัวใจไหม
หัวใจใหม่
ไหมพรมค่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะมีวิธีการสอน
พรม อ๋อ ยากขึ้นกว่านี้ละ
ค่ะแต่ยากขึ้นหน่อยแต่เราก็ยังมีวิธีการแบบว่าเป็นแบบเนี่ยเป็นเหมือนกันก็ยังคือถ้าไม่มีเล่มหนึ่งก็มีเล่มสองก็หัดถักได้
ก็
อ๋
เหมือนกัน
ต่อได้
อ
แต่มันยากขึ้นมาหน่อยแค่นั้นเอง
ไปได้
อืม advance ขึ้นมานิดนึง
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอีกอันหนึ่งคือ
มีหนังสือแล้วมีอะไรอีกที่เกี่ยวกับธุรกิจ
ค่ะ
สอน
ค่ะเปิดเป็นโรงเรียนสอนถักนิตติ้ง
เปิดโรงเรียนสอน
โรงเรียนสอนถักไหมพรมเนี่ย
ใช่ คือจริงๆเริ่มจากเล่มหนึ่งก่อนเนี่ยแหละค่ะก็คือมีคนซื้อไปแล้วก็แบบว่าอยากเรียนเป็นแบบอยากเรียนกับแหม่มด้วยอะไรเงี้ยคือมีหนังสือแล้วก็แบบว่าอยากให้แหม่มสอนด้วยอะไรเงี้ยแหม่มก็เดี๋ยวแหม่มรอแป๊บนึงแหม่มยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าแหม่มจะสอนได้หรือเปล่า
ครับ
อืม
หลังจากนั้นแหม่มก็เลยลองสอนคนรู้จักจับมาเป็นหนูทดลองพี่โอมาเร็วมาถักเดี๋ยวซื้อไหมมาซื้ออะไรให้มาเร็วๆถักสอนไปอ่ะคนนี้เป็นคนนั้นเป็นคนนั้นเป็นเฮ้ยสอนได้เหมือนกันนี่หว่า
อ๋อ อ๋อลองเป็นครูก่อน
เราเป็นครูสอนให้อย่างนี้ก็เอ้ยก็ได้นี่อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มมั่นใจว่าจริงๆแล้วเราก็สอนคนได้เหมือนกัน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยน้องสาวผมคนนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้โอ้โหผมรู้จักกันมานี่ก็เป็นคนที่สมาธิไม่นิ่ง
ค่ะ ไม่
เป็นคนที่มีสมาธิไม่นิ่งแล้ว
นะ
ค่ะ
ไม่มีวี่แววที่จะ
hyper
ไม่มีวี่แวว
มานั่งถัก knitting ถักไหมพรมนี่ฉันไม่เอา
ไม่มี
เออ
ฉันแย่แล้วเล่น
อ่า
ไปยังไงมายังไงแล้วอยู่ดีๆมา
อยู่กับที่
ถักแบบนี้
ถัก
คือมีเพื่อนเป็นกุลสตรีเยอะ แล้วเขาก็จะแบบว่าแมมมาถักสิ
อืม
เราก็โอ้ยดูท่าทางดีเนาะ
ใครเนี่ย
หลิวค่ะหลิวมนัสวีเขาก็แบบว่าเขาจะ
คุณหลิวอ๋อ
art art หน่อยเขาจะแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แม่มาถักสิ เราก็
เออ
ท่าทางดูดีเป็นผู้หญิงเนาะเราถักเป็นมันก็โอเคเนาะ
ฮะ
แต่เอาไว้ก่อนดีกว่า
เออ
คงยังไม่ทำหรอก
ยัง ไม่เชื่อแรกๆยังไม่เชื่อ
คงไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเอาไว้วันหนึ่งวันหนึ่งค่อยว่ากัน
อืม
แล้วอยู่มาเวลาผ่านไปก็ไม่นานเท่าไหร่ก็รู้สึกอยู่ๆก็อยากถักขึ้นมาก็ไปซื้อไหมวันไปซื้อไหมนี่ก็ไปซื้อที่เซ็นทรัลแล้วเขาก็จะมีคนสอนซื้อไหมเขาจะสอนให้
อ๋อครับ
แต่ว่าสอนง่ายๆสอนขึ้นต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปนั่งนั่งได้แป๊บนึงไม่ไหวกลับบ้านดีกว่าคนเยอะพอขึ้นรถกำลังว่าไปถึงบ้านปุ๊บเอาลงมา
อืม
เมื่อกี้เขาสอนอะไรวะ
จำไม่ได้แล้ว
เอา
พยายาม ไม่ได้ดิวันนี้เราต้องได้3ขั้นตอนสิกลับขับรถกลับไปเซ็นทรัลกำลังจะลงจากรถเฮ้ย
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าลงไปคุยเสร็จขับรถกลับบ้านทำไม่เป็นอีกทำไงอ่ะก็ต้องขับไปขับมาอยู่เงี้ยเหรอ
เออเออ เอ๊ะนี่ทะเลาะกับตัวเองอยู่
ทะเลาะกับตัวเอง
เออ
คิดเยอะไงเริ่มคิดเยอะแต่ตอนนั้นไม่เรื่องอะไรจะลงไปให้เขาสอนแล้วกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้เราก็ต้องทำเองได้สิทำไมคนสอนเขายังทำเองได้ทำไมเราทำเองไม่ได้
อืม โอ้โอ้
โอ้
กลับบ้าน
แต่ใจเย็นครับนี่เราสัมภาษณ์รายการสะบัดช่อครับไม่ใช่
โอ้
เอาเหรอ
เล่นละครนะ
โมโห
หน้าไม่ต้องอารมณ์ขนาดนั้น
พี่โอโมโห
เออ
ไม่
จริงๆตอนนั้น
โมโห
เป็นอารมณ์ตอนนั้นจริงๆ
โมโห
เอออืม
ทำไมเราต้องพึ่งคนอื่นทำไมไม่พึ่งตัวเอง
ต้องเอาชนะตัวเอง
อ่ะ
กลับบ้านนั่งคิดตลอดทางทำยังไงมันถึงจะทำด้วยตัวเองได้
โอ้โห นี่โอ้โหมุ่งมั่นมาก
อินเทอร์เน็ต เข้าอินเทอร์เน็ตตรุดตรุดตรุดพิมพ์พิมพ์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้โหมีเป็นรูปมาเลยค่ะ
เออ
เป็นรูปแบบนี้เลยนะเป็น
ๆ
เออ
ยังไงก็เป็นมีรูปละเอียดตุ้ยละเอียดแบบเนี้ย
อ๋อ เออ
อืม
ก็นั่งทำด้วยตัวเองวันนั้นนอนตี 5แต่ถักเป็นเลยเป็นเลย
นี่แหละครับท่านผู้ชมกฎข้อที่หนึ่ง
อันนี้คือ
กฎข้อที่หนึ่งสิ่งเล็กๆที่คุณผู้ชมมองข้ามนะครับหรือว่าไม่ชอบหรือว่าเอ๊ะไม่อยากจะลองทำ
หรือคิดว่าทำไม่ได้
นะครับแต่ถ้า ลองไปเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นธุรกิจเล็กๆขึ้นมาได้ก็ได้
ใช
นะครับถ้าคุณไม่ลองนะครับมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าลองไปแล้วแล้วก็ลองแล้วทำมันอย่างตั้งใจแล้วก็วันหนึ่งมันจะสร้างงานให้คุณสร้างเงินให้คุณ
่
ใช่
ใช่ครับ
น้องคนหนึ่งเขาสัมภาษณ์ในรายการทีวีชื่อน้องเจี๊ยบเขาถูกรถมินิบัสทับนั่งถักไปร้องไห้เฮ้ยทำไมมันสู้ชีวิตอย่างนี้วะ
อืม
คิดในใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโอนเงินให้10,000อุ้ยทำไงดีอะแต่อยากให้เขามากกว่านี้อะ
อืม
เอ๊ะฉันก็ถักนิตติ้งเป็นนี่
อืม
ยังไม่มีใครทำหนังสือด้วย
เออ
ทำหนังสือสอนถักนิตติ้งดีกว่า เขา
ทำไมผมว่าน้องผมเล่นละครคนเดียวได้นะ
ครีมอาบน้ำฟอเร่เฮอร์เบิลไวท์เทนนิ่ง